พาไปดูข้าวเกรียบกั้งนะคะที่จังหวัดสตูลค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นแนวทางที่มีการปั้นจากหัวกั้งชายแดน สู่ของกินนะคะที่สร้างรายได้อย่างงดงามให้กับพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ ตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะเรียกว่าที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งทรัพยากรทางทะเลที่สำคัญในพื้นที่ค่ะ ล่าสุดกองวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสัตว์น้ำกรมประมงได้เดินหน้า เพิ่มมูลค่าลดของเหลือทิ้งผ่านการถ่ายทอดสูตรข้าวเกรียบกั้งให้แก่กลุ่มแม่บ้านชุมชนบ้านนา ในตำบลปูยูของอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะถือว่าเป็นพื้นที่ชายแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยกั้งทะเล สร้างทางเลือกใหม่ในการแปรรูปอาหารทะเล พร้อมเปิดตลาดขนมขบเคี้ยว แนวสุขภาพจากวัตถุดิบท้องถิ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเรื่องนี้นางชวีวันบินมูฮัมหมัดอายุ สี่สิบสาม ปีนะคะซึ่งเป็นประธานกลุ่มประมงพื้นบ้านและก็แปรรูปอาหารทะเล บ้านตันหยงกาโบยบอกว่าค่ะ ที่ผ่านมาชาวบ้านนะคะในพื้นที่จะเน้นขายกั้งสดและก็กั้งแกะ รวมไปถึงน้ำพริกกั้งเล็ก ในแต่ละวันชุมชนได้เรียนรู้วิธีการใช้ชิ้นส่วนเหลือทิ้งจากกั้ง เช่น เปลือกหัวและก็ส่วนกระดอง มาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบกั้งค่ะ พร้อมทดลองสูตรด้วยตัวเอง ซึ่งสามารถปั้นเป็นแท่งได้ถึง ยี่สิบ แท่งต่อครั้ง จากเนื้อกั้งประมาณ ห้าร้อย กรัม โดยมีขั้นตอนการผลิตที่ไม่ยุ่งยาก ใช้วัตถุดิบได้ง่ายในพื้นที่ขณะที่ทางด้านนายวิสรุต สิริพรกิติ นักวิชาการผลิตภัณฑ์อาหารชำนาญการกรมประมงนะคะบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในแนวคิดของ Zero Waste หรือใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบให้ครบถ้วนที่สุด โดยเฉพาะเปลือกกั้งนะคะที่สามารถนำไปสกัดเป็นแคลเซียมหรือไคโตซานเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ พร้อมทั้งลดปริมาณขยะอินทรีย์ในทะเลได้อีกด้วย ไปฟังเสียงประธานกลุ่มประมงพื้นบ้านและก็นักวิชาการจากกรมประมงค่ะ
คาดหวังว่าเราจะทำแปรรูปเศษกั้งที่เราไม่ได้ใช้เลยจากที่เรามาแกะเนื้อกั้ง ส่งไปแล้วก็เศษกั้งนี่คือเราจะทิ้งเลยค่ะ ตอนนี้ก็ทางประมงได้มาช่วยในในการแปรรูปเศษกั้งมาทำข้าวเกรียบกั้งค่ะเพื่อที่จะให้กลุ่มได้มีงานทำกลุ่มอาชีพของตำบลปูยูนี้จะได้มีอาชีพเสริมแม่บ้านจะได้ไม่ว่างงานเลยค่ะ
โดยตอนนี้ทางกองวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสัตว์น้ำครับโดยผู้โดยผู้อำนวยการกองดรพิชยาชัยนาทครับก็จะมีทำอ่าเรา ต้องการให้เราเป็นหนึ่งในการนำ zero waste จากส่วนเหลือของผลิตภัณฑ์ประมงมาใช้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นก้างปลาเปลือกกุ้งเศษต่างๆเนี่ยเราสามารถนำมาใช้หมดเลยไม่ว่าจะผลิตเป็นแคลเซียมและตัวที่เรากำลังทำอยู่คือจะเป็นไคโตซานจากเปลือกกุ้งหรือว่าจะเปลือกกั้งพวกนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นงานที่เราเริ่มพัฒนาและเริ่มออกมาส่งเสริมกลุ่มแม่บ้านในทั่วทุกประเทศของประเทศไทยครับ
ขณะที่ทางด้านของนางสาวเพ็ญศรีเมืองเยาว์หัวหน้ากลุ่มพัฒนาและก็ส่งเสริมอาชีพการประมงสำนักงานประมงจังหวัดสตูลนะคะบอกว่ากลุ่มแม่บ้านบ้านนาแห่งนี้ได้มีการขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรประมงท้องถิ่นอย่างถูกต้องค่ะและก็มีความแข็งแรงในการรวมกลุ่มด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐทางสำนักงานจึงเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงตั้งแต่การฝึกทำข้าวเกรียบการจัดการเรื่องของวัตถุดิบไปจนถึงขั้นตอนบรรจุภัณฑ์เพื่อสร้างความหลากหลายและก็ยกระดับสินค้าประมงท้องถิ่น สำหรับเปลือกกั้งนะคะที่เหลือจากการแกะกั้งขายในแต่ละสัปดาห์ค่ะพบว่ามีเหลือเฉลี่ยถึงประมาณ สิบห้า กิโลกรัมซึ่งชิ้นส่วนนี้บอกว่ากำลังรับความสนใจจากบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดสตูลค่ะที่ระบุค่ะว่าข้าวเกรียบกั้งนะคะเป็นสินค้าแปลกใหม่ที่มีศักยภาพสูงซึ่งจะนำเข้าสู่กระบวนการส่งเสริมการตลาดทั้งในจังหวัดและระดับประเทศผ่านเครือข่ายตลาดประชารัฐทั่วไทยและจะมีการเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านนำผลิตภัณฑ์ไปขายในงานแสดงสินค้าและการออกบูธในที่ต่างๆอีกด้วยค่ะไปฟังเสียงของหัวหน้ากลุ่มพัฒนาและส่งเสริมอาชีพการประมงสำนักงานประมงจังหวัดสตูลค่ะ
คือกลุ่มนี้นะคะก็ต้องขอเรียนก่อนว่าเป็นกลุ่มที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จากกรมประมงนะคะในในการที่จะส่งเสริมองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นของปีนี้นะคะก็ เพราะเราก็ได้มีแผนในการที่จะส่งเสริมการแปรรูปต่อเนื่องมาจากใน ในในโครงการองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นนี้นะคะ
ประชารัฐเนี่ยเขาเขาจะมีกลุ่มประชารัฐอยู่แล้วครับทั่วทั่วประเทศเลยครับก็เดี๋ยวถ้าว่าเกิดงานนี้ถ้าทำแปรรูปอะไรสำเร็จก็จะเอาลงขายในกลุ่มประชารัฐดูก่อนครับจะได้ช่วยช่วยเหลือชาวบ้านไปในตัวด้วยครับ แล้วก็อาจจะขายในพื้นที่ด้วยครับเพราะว่าเป็นสินค้าแปลกใหม่ครับตอนนี้ครับ
ซึ่งสำหรับคุณผู้ชมใครนะคะที่อยากจะอุดหนุนนะคะหรือว่าต่อยอดนะคะเรื่องของข้าวเกรียบกั้งจากกลุ่มวิสาหกิจนะคะประมงพื้นบ้านและก็แปรรูปอาหารทะเลบ้านตันหยงกาโบยก็ติดต่อไปได้นะคะที่ตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ